สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาแปลงจำนวนให้เป็นจำนวนวินคิวลัมนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคการคิดเลขเร็วแบบอินเดียหรือเวทคณิตนะคะ จำนวนวินคิวลัมคืออะไร ก็คือจำนวนที่ประกอบด้วยเลขโดดที่มีค่าไม่เกินห้า ทีนี้ เมื่อจะหาวินคิวลัมได้ก็ต้องใช้ความรู้เดิมก็คือการใช้หลักการทบสิบแล้วก็ทบเก้า ทบสิบก็คือเลขโดดสองจำนวนรวมกันได้เท่ากับสิบ ทบเก้าก็คือจำนวนเลขโดดสองจำนวนรวมกันได้เท่ากับเก้า อ่ะ ทบสิบก็อย่างเช่น เก้า บวกกับหนึ่ง หรือ สี่ บวกหก ทบเก้าก็คือ อ่า สอง บวกเจ็ด หรือ แปด บวกหนึ่ง เป็นต้นนะคะ อ่ะ ต่อไป เราจะพามาแปลงจำนวน ให้เป็นจำนวนของวินคิวลัมกันนะคะ โดยเราจะแปลงจากทางขวาไล่ไปทางซ้าย แต่ถ้ามันมีหลักเดียว อ่ะ เราจะแปลงอย่างไรไปดูกันเลยนะคะ มีจำนวนเดียว หก เราจะแปลง เนื่องจากว่า หก มันเป็นตัวเลขที่เกิน ห้า นะคะ ดังนั้น อ่า เราก็เลยต้องใช้หลักการทบสิบทบเก้า แต่ทีนี้ อ่ะ หก ทบสิบของหกคือ สี่ เติมบาร์สี่ค่ะ ทีนี้ ถ้ากรณีที่มันจะมีบาร์ด้านหลังนะคะ เราต้อง อ่า เพิ่มค่าให้อีกหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง บาร์สี่ ข้อที่สองค่ะ อ่า ทบสิบ ของเก้า คือ หนึ่ง เติมบาร์หนึ่ง ทีนี้หนึ่งเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วต้องเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งนะคะ ทีนี้ เพิ่มค่าให้อีกหนึ่ง หนึ่ง ก็จะเป็นสอง ข้อนี้ตอบสองบาร์หนึ่ง ข้อที่สาม ห้าสิบเก้า อ่ะ เก้า ทบสิบของเก้าคือ หนึ่ง เติมบาร์หนึ่ง ต่อมา ห้า ทบสิบ เอ้ย ทบเก้าของห้าคือสี่ เติมบาร์สี่ แต่ทีนี้ถ้ากรณีที่ อ่า ถ้าด้านขวาติดบาร์นะคะ ตัวถัดไปก็จะเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ เก้า ทบสิบของเก้าคือบาร์หนึ่ง ทบเก้าของเจ็ด คือสอง เติมบาร์สอง อ่ะ ด้านขวาติดบาร์นะคะ นับเพิ่มไปอีกหนึ่ง ก็คือ หนึ่งนั่นเอง ข้อที่ห้า ทบสิบของแปดคือสองเติมบาร์สองถัดไปเจ็ดทบเก้าของเจ็ด คือสองเติมบาร์สอง ศูนย์เป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วบวกเพิ่มให้อีกหนึ่งดังนั้น คือหนึ่ง ข้อนี้ตอบหนึ่งบาร์สองบาร์สอง ข้อที่หกค่ะ สองร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะเจ็ด ทบสิบของเจ็ดคือสามเติมบาร์สาม ถัดมาหกทบเก้าของหกคือ สามเติมบาร์สาม ตัวถัดไปสองเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วเติม เพิ่มค่าให้อีกหนึ่งก็คือสาม สามบาร์สามบาร์สาม ข้อที่เจ็ดค่ะศูนย์ อ่ะศูนย์เป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดึงลงมาได้เลยนะคะ ต่อมาเก้าทบสิบของเก้าคือหนึ่งเติมบาร์หนึ่ง สอง เป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดังนั้นเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งก็คือสามข้อนี้สามบาร์หนึ่งศูนย์ ข้อที่แปด หนึ่งเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดังนั้นเติม หนึ่งลงไปได้เลย เจ็ด ทบสิบของเจ็ดคือ สามเติมบาร์สาม สองเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วตัวถัดไปนะคะบวกเพิ่มค่าให้อีกหนึ่ง สองก็คือ เพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือสามข้อนี้ตอบสามบาร์สามหนึ่ง ข้อเก้า เก้าสิบแปดอ่ะแปดเพิ่มทบสิบของแปดคือสองเติมบาร์สอง ทบเก้า ของเก้าคือศูนย์ หรือบาร์ศูนย์นะคะแต่ทีนี้ เราจะต้องเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งนะคะข้อนี้นะคะ ส่วนข้อสิบ ทบสิบของแปด ทบสิบของแปดคือสอง ตัวตัวถัดมาทบเก้าของแปดคือหนึ่งเติมบาร์หนึ่ง สองเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดังนั้นเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งคือ สาม ข้อนี้ตอบสามบาร์หนึ่งบาร์สอง ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ แปดทบสิบของแปด คือ สองเติมบาร์สอง หกทบเก้าของหกคือ บาร์สาม คือสามเติมบาร์สามทีนี้หนึ่งเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วบวกเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งดังนั้น ก็จะได้สองบาร์สาม บาร์สอง ข้อสิบสองค่ะ หกร้อยเจ็ดสิบสาม สามเนี่ยแปลงอ่ะสามเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วเติมลงมาดึงสามลงมาได้เลย ต่อมาไปดูถัดไปเจ็ดทบสิบของเจ็ด คือ บาร์สาม ทบเก้าของหกคือ บาร์สาม ทีนี้ถ้าทางขวาเนี่ยติดบาร์นะคะทางขวาติดบาร์ เราจะต้องเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งนะคะ เจ็ดทบสิบของเจ็ด คือบาร์สาม ศูนย์ อ่าเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดังนั้นต้องเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งนะคะก็คือ เป็นหนึ่งนั่นเอง ต่อมาสามต้องเพิ่มค่าไหมตัวนี้สามไม่ต้องเพิ่มค่านะคะเนื่องจากว่าอ่าตรงนี้เราถูกเพิ่มค่ามาแล้วนะคะดังนั้นดึงสามลงมาได้เลยค่ะ ข้อนี้ตอบสาม หนึ่งบาร์สาม แปด ข้อถัดไปสี่ สอง แปด แปดทบสิบของแปดคือสองเติมบาร์สอง สองเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดังนั้นเพิ่มค่าให้สองอีกหนึ่งก็คือสาม สี่เป็นจำนวน วินคิวลัมแล้วดังนั้นดึงสี่ลงมาได้เลยค่ะ สี่ สาม บาร์สอง ข้อที่ สิบห้า สี่ หก เก้า สอง สองเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดึงลงมาได้เลยค่ะ ต่อไปทบสิบของเก้าคือหนึ่ง ทบเก้าของหกคือ อ่ะ ทบเก้าของหกคือ สามเติมบาร์สาม สี่ เป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วดังนั้น เพิ่มค่าให้อีกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้าข้อนี้ตอบห้า บาร์สามบาร์หนึ่ง สอง ข้อที่สิบหกค่ะ สาม ห้า เก้า แปด เก้า เพิ่มค่าอ่าไม่ใช่ค่ะทบสิบของเก้าคือหนึ่งเติมบาร์หนึ่งตัวถัดไปทบเก้าของแปด คือหนึ่งเติมบาร์หนึ่ง ทบเก้าของห้าคือสี่เติมบาร์สี่ สามเป็นจำนวน วินคิวลัมแล้วนะคะ ดังนั้น ตัวถัดไปก็คือ เติมบาร์สี่ อ่ะพูดผิดเติมสี่ได้เลยสามบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็คือสี่ ข้อที่สิบเจ็ด เก้า ทบ สิบของเก้าคือหนึ่งเติมบาร์หนึ่ง สองเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็คือสาม ต่อไปทบสิบของหกคือ สี่เติมบาร์สี่ ทบเก้า ของห้า คือสี่เติมบาร์สี่ อ่ะทีนี้ เนื่องจากว่าทางขวาเนี่ย ก่อนหน้าเป็นจำนวนวินคิวลัมต้องบวกเพิ่มให้อีกหนึ่งนะคะ ข้อสิบแปด แปด ทบแปดของเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ทบสิบของแปด คือบาร์คือสองเติมบาร์สอง หนึ่งเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วบวกเพิ่มให้อีกหนึ่งก็คือ เป็นสอง เจ็ดทบสิบของเจ็ด คือสามเติมบาร์สาม ห้า ทบ ทบเก้าของห้าคือสี่ เติมบาร์สี่ ทีนี้ทางด้านขวาติดบาร์ดังนั้นต้องเพิ่มค่าให้อีกหนึ่ง ข้อนี้ก็เลยตอบหนึ่ง บาร์สี่บาร์สาม สอง บาร์สอง ข้อถัดไปค่ะ หนึ่งแปดสามเจ็ดแปด อ่ะ แปดทบสิบของแปดคือ สองเติมบาร์สอง ทบเก้าของเจ็ดคือสองเติมบาร์สอง สามเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งเติมสี่ แปดทบสิบของแปดคือ สองเติมบาร์สอง หนึ่งเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งดังนั้น หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองข้อนี้ตอบสองบาร์สอง สี่ สองบาร์สอง อ่ะบาร์สองบาร์สองนะคะ ข้อที่ยี่สิบ แปด อ่ะสองห้าเจ็ดหนึ่งแปด แปด ทบสิบของแปด คือ สองเติมบาร์สอง หนึ่งเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งก็จะได้สอง สิบเอ้ยเจ็ดทบสิบของเจ็ด คือสามเติมบาร์สาม ทบห้าของ ทบเก้า ของห้า คือสี่เติม บาร์สี่ ทีนี้สองเป็นจำนวนวินคิวลัมแล้วเพิ่มค่าให้อีกหนึ่งก็คือ สามข้อนี้ตอบ สามบาร์สี่บาร์สาม สองบาร์สอง สำหรับการแปลงวินคิวลัม สำหรับการแปลงจำนวนให้เป็นจำนวนวินคิวลัมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจไฟล์ก็ก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็สามารถไปโหลดไฟล์การสอนได้นะคะจะเป็นไฟล์เกี่ยวกับ PowerPoint สไลด์แบบนี้แหละค่ะ ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะคะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง